สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะฮะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของของสวมใส่กันหน่อยละกันนะครับเพราะว่ามีผู้เล่นใหม่นะครับเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของคลิปวิดีโอผมค่อนข้างเยอะนะครับว่าพี่ครับขออนุญาตสอนสำหรับผู้เล่นใหม่หน่อยละกันนะครับอ่าวันนี้ผมขออนุญาตมาสอนหน่อยละกันนะครับสำหรับในส่วนของการใส่ของ SIG นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของการใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของการใส่อุปกรณ์ระดับ SIG หน่อยละกันนะครับหรือว่า จี สิบ เนาะหรือว่าเรียกอีกประเภทหนึ่งก็คือชุด SIG นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันว่าทำไมนะครับคนส่วนใหญ่แล้วถึงยังใส่ชุด SIG กันอยู่นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะเติมเกม Cabal Infinite Combo นะครับก็สามารถติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้เลยนั่นเองนะครับและรวมไปถึงใครนะครับที่อยากทำการเปิดบอทนะครับสามารถที่จะใช้บริการ ยู จี Phone ได้นะครับ ยู จี Phone คือโปรแกรมจำลองคลาวด์มือถือนะครับ ยู จี Phone คืออะไรไปดูกัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับโอเคเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx อีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ผมนะครับก็จะมาพูดถึงในส่วนของการใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับและรวมไปถึงในส่วนของชุดต่างๆด้วยนั่นเองเนี่ยเพราะว่ามีผู้เล่นใหม่นะครับเข้ามาให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกม Cabal ค่อนข้างเยอะเนาะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่เราควรจะใส่ช่วงต้นเกมจนไปถึงท้ายเกมนะครับสำหรับผู้เล่นที่มีงบประมาณจำกัดแล้วกันนะครับอ่ะมาดูกันนะฮะอย่างแรกเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมนะครับก็เลเวล Overlord ไปที่สิบห้าแล้วนะแล้วผมยังใส่ชุดระดับแค่ SIG อยู่ใช่ไหมทำไมคนส่วนใหญ่แล้วยังใส่ชุดแค่ SIG ทำไมไม่ย้ายไป G ที่เยอะกว่านี้ใช่ไหมครับอ่ะมาดูกันสำหรับในส่วนของชุดใช่ไหมเราจะใส่ SIG นะครับทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับก็จะมีหัวชุดถุงมือแล้วก็รองเท้าใช่ไหมครับถามว่าทำไมเราถึงใส่ชุด SIG หนึ่งเลยนะครับ SIG เนี่ย จี สิบ มีราคาที่ค่อนข้างถูกและเราสามารถใช้ในส่วนของ Epic Boot นะครับ Epic Boot คืออะไร Epic Boot นะครับมันคืออุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถหาได้ในส่วนของกิจกรรม และในส่วนของตลาดเนาะซึ่งมันมีราคาค่อนข้างถูก และเราสามารถที่จะทำการ boost boost อะไรล่ะนะครับ เราสามารถที่จะ boost นี่เลยนะครับ เห็นไหมคำว่า all skill amp นะครับ เราสามารถ boost all skill amp ให้ถึง สิบ ได้ ซึ่งชุดแต่ละชุดนะครับ บางทีเนี่ย all skill amp อาจจะ แปด อาจจะ ห้า หรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะ boost ให้เป็น all skill amp สิบ ได้นะครับ อย่างเช่นรองเท้าก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ผมใช้เป็น all skill amp สิบ เหมือนกัน แล้วเราก็ใช้ในส่วนของไอเทม boost ไปนั่นเองนะครับ มันก็สามารถ boost ขึ้น สิบ ได้นั่นเองนะครับถุงมือก็เหมือนกันเห็นไหมครับ และทีนี้นะครับเรามาดูกันว่าในส่วนของเจาะนะครับทำไมเนี่ยถึงใช้ SIG เพราะว่าราคาเจาะมันถูกนะครับ เจาะนะครับจะมี สอง ประเภทด้วยกันนะก็จะมีเจาะระดับ High กับเจาะระดับ High นะครับ อันนี้เป็นเจาะที่มีค่าความนิยมค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ เจาะระดับ High นะครับเราสามารถเจาะอะไรในส่วนของดาบระดับพาราเดียมได้นั่นเองนะครับหรือว่า จี สิบสาม นั่นเองนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ถ้าเกิดเจาะแล้วก็จะเป็นรูแบบนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถยัดเอฟเฟกต่างๆ เข้าไปในนี้ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของดาบเล่มนี้ ผมได้ทำการยัดในส่วนของ Sword Skill Amp ไปนะครับ ก็ได้ไปทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เดี๋ยวรอเงินก่อนนะครับ รอเงินอีกข้างหนึ่งก่อนเนาะอ่ะมาดูกันนะครับว่าทำไมนะครับเขาถึงนิยมใส่ SIG กันนะครับ อย่างแรกเลยผมจะให้ดูในส่วนของเจาะก่อนละกันนะเพราะว่าน่าจะเห็นรูปร่างมากที่สุดนะครับสำหรับในส่วนของ Slot Extender ก็คือหินเจาะนั่นแหละนะครับสำหรับหินเจาะ Slot Extender นะครับอ่ะมาดูกันเราจะใช้ระดับ High ใช่ไหมครับ High เนี่ยนะครับมีราคาแค่ประมาณ สี่หมื่น Forge Gem เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีราคามากกว่าแสน gem นะเออตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มร่วงลงมาเหลือ สามหมื่น กว่า เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่ที่กลับมาเล่นหรือว่าผู้เล่นใหม่จริงๆเนี่ยก็ทำเติมเกมช่วงนี้นะครับ สามารถที่จะกระโดดนะครับพลังไปได้เยอะมากๆ แล้วก็ใช้เงินน้อยมากๆ นั่นเองนะครับ ก็เราจะใช้ทั้งหมดประมาณ สี่ เม็ดด้วยกันนะครับ สาม สี่ สี่ สิบหก นะครับ ก็ใช้ประมาณแสนหกแสนเจ็ดประมาณนั้นนะครับสำหรับในส่วนของการเจาะทั้งเซตนะครับ ก็คือ สี่ ชิ้นใช่ไหมครับ ก็ใช้แค่นี้ และมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่เป็นสิ่งสำคัญมากๆ นั่นก็คือในส่วนของใบ amp นั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมใส่ใบ amp เท้า สาม อันเนี่ยนะครับ ซึ่งราคามันค่อนข้างแพงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ใช้ในส่วนของใบ skill amp ที่อยู่ในระดับ High ก็จะแพงขึ้นกว่านี้อ่ะระดับ High ก็คือนี่นะครับเป็นพวกเซตพาราเดียมอะไรเงี้ยนะครับที่ก็ใช้ก็จะต้องใช้ในส่วนของพวก scroll High นะครับแล้วก็ใช้หินจะเป็นหิน High เช่นกันอ่ะมาดูกันนะครับ scroll เป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับกดเข้าไปที่ upgrade item ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกลงมาเลยนะครับ scroll ไบอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ option scroll armor เห็นไหมครับ เราก็เลือกไปเลยครับ เป็นในส่วนของ skill amp skill amp นะครับ ระดับ high นี่เลยนะครับนี่คือใบ skill amp ระดับ high นะ ราคา สี่แสน Force Gem เพื่อนๆ ซึ่งมันเป็นราคาสูงมากๆนะ ราคาแพงอยู่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเล่น high end ใช่ไหมครับ ไม่มีขายครับ ซึ่งราคาเป็นล้าน Force Gem เพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาถึงเล่นระดับ high กันหรือว่าใส่แค่ชุดระดับ SIG นะเพราะว่ามันสามารถที่จะทำของให้มันกระโดดไปใช้ในส่วนของเลเวลสูงๆได้นั่นเองเนี่ยแล้วก็สามารถรีดพลังได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมยังใส่อยู่แล้วก็ทุกคนหลายๆคนที่ยังเป็นสายงบน้อยก็ยังสามารถใส่ได้อยู่นั่นเองนะครับ และนี่เลยนะครับส่วนหัวก็เหมือนกันนะครับ หัวก็จะเป็นในส่วนของ crit rate สองอันนะครับแล้วก็จะเป็น crit damage อันนึง ซึ่งราคาไม่ได้สูงมาก นะครับ และก็ทำการบวกสิบห้า ได้ค่อนข้างง่ายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เพื่อนๆนะครับจะกระโดดไปเล่นในส่วนของพาราเดียมหรืออะไรเงี้ยมันผมมองว่ามัน ใช้งบเยอะแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบเก่งมากขนาดนั้นนะครับ แต่ในส่วนของเรื่องค่าพลังอาจจะได้เยอะกว่า แต่จริงๆแล้วไส้ในมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ และในส่วนของดาบนะครับ ผมเลือกเป็นพาราเดียมเพราะพาราเดียมให้ค่าพลังโจมตีเยอะมากๆนะครับ ถ้าเป็น จี สิบสาม นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ จี สิบ นะครับ หรือว่าใช้อาวุธ SIG ก็อาจจะทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของอาวุธเป็นพาราเดียมนั่นเองนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับอุปกรณ์ และก็เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงในส่วนของประดับอีกทีหนึ่งคลิปวิดีโอหน้านะครับอ่ะแล้วก็ชุดนะครับผมเลือกเป็น max crit rate นะครับสามรูเลยนะครับอ่ะมาดูราคา max crit rate กันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ max crit rate นะครับนี่ ก็ราคาก็อาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณอันละแสนสองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะนะครับ ประมาณแสนสองแสนสามแสนห้านะครับ ซึ่งตอนนั้นผมซื้อมาประมาณสองแสนนะครับ ใบก็ค่อนข้างแพงมากนะครับ อันนี้ใบละแสนสามแสนห้าประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายังราคาตึงๆอยู่นะครับ ผมใส่ในส่วนของ max crit rate นะครับ ทั้งหมด หก อันนั่นเองนะครับ แล้วก็รองเท้าจะเป็นในส่วนของซอส skill amp สามเลยเนาะก็ราคาก็เป็นล้าน Force Gem อยู่เหมือนกันนะ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับ แค่นี้ก็โหดแล้ว แต่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีงบประมาณหรืองบประมาณน้อยผมแนะนำว่าให้ใส่ max crit rate แบบนี้สามก่อนก็ได้นะครับสำหรับในส่วนของอาชีพ Force Blade เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นก็ใส่ไม่เหมือนกันนะสำหรับอาชีพ Blader เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นจะใส่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เรามาพูดถึงในส่วนของตัวละคร Blader และในส่วนของการสวมใส่ของทุกๆอาชีพสามารถใส่แบบนี้ได้แต่ยกเว้นในส่วนของ off นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้กันนะครับสำหรับในส่วนของดาบพาราเดียมที่ผมใส่นะฮะมาดูราคากันแล้วกัน ว่าทำไมเนี่ยเขาถึง ต้องใส่พาราเดียมนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีงบประมาณน้อยก็อาจจะต้องไปดูก่อนนะครับว่าเราสามารถใส่ได้งบประมาณสูงสุดประมาณเล่มไหนอะไรเงี้ยนะครับพาราเดียมนะครับนี่นะฮะแล้วก็ไปดูที่บวกสิบห้านะครับนี่นะฮะในส่วนของราคาบวกสิบห้านะครับก็จะมี เก้าแสน Force Gem นะครับอันนี้จะเป็น crit damage ยี่สิบนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ All Skill สิบเหมือนกันนะครับนี่ก็คือดาบประมาณผมนี่แหละนะครับประมาณ เก้าแสน Force Gem ก็ถือว่าราคาสูงนะ นะครับ อันนี้เป็น crit dam ยี่สิบนะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งก็ใช้เงินเยอะนะนะครับ แต่สองแต่ของผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ crit dam สามสิบสอง แล้วก็ในส่วนของ Sword Skill Amp สิบนะครับแล้วก็ crit dam up ยี่สิบ อันนี้คือเหมือนกันเดะเลยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูในส่วนของราคา buy amp กันหน่อยละกันสำหรับในส่วนของอาวุธเมื่อกี้นะครับอย่างแรกกดไปที่อัปเกรดนะครับแล้วกดแล้วก็กดไปที่นี่เลยนะครับ Option Score Weapon นะครับหลังจากนั้นนะครับมากดที่ในส่วนของ Sword Skill Amp นะครับแล้วก็ระดับ ไฮ เอส นี่เลยนะครับหนึ่งใบอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสน Forge Gem นะ เออ แพงมากทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่า drop ได้นะ หรือว่าอะไรเงี้ยก็โชคดีมากๆ แต่ว่ามันหาค่อนข้างยากแต่ต้องรอในส่วนของพวกกิจกรรมมาก่อนเนาะมันอาจจะถูกลงกว่านี้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของใบ Sword Skill Amp นะครับ ถ้าเกิดคนที่มีงบประมาณน้อยก็ยังไม่ต้องใส่ในส่วนของพาราเดียมก็ได้ หรือว่าใส่ไปก่อนแต่ยังไม่ต้องเจาะรูก็ได้นะ มันก็เก่งเหมือนกันนะแต่เบื้องต้นเรา boost ให้ในส่วนของ Critical Damage เนี่ยนะครับไปที่ไปอยู่ที่ ยี่สิบ ก็พอแล้วนะครับ ในส่วนของข้างนี้ผมยังเป็นแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่ ในข้างขวาจะเป็น ยี่สิบ นั่นเอง ก็ประมาณนี้แหละนะนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ และก็ผู้เล่นเก่าก็คงจะรับทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถใส่ SIG ได้นะครับ สรุปให้ฟังง่ายๆเลย เราสามารถที่จะใส่ SIG ยาวๆได้ ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณบวก สิบห้า และสามารถทำการ Extreme อัปเกรดนะครับได้อยู่ที่ประมาณสัก ห้า ขึ้นไปถึง หก อะไรเงี้ยสามารถใช้ได้ยาวๆเลย และในส่วนของการ slot attender หรือว่าการเจาะก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็ทำตามนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นอาชีพอื่นก็สามารถเล่น SIG ได้ทุกอาชีพนะครับ แต่ว่าในส่วนของ off เนี่ยตรงนี้นะครับแล้วแต่อาชีพเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาบอกแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังสำหรับผู้เล่นใหม่ที่คอมเมนต์เข้ามา และก็และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนั่นเองนะครับ วันนี้ผมนะเซกต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน
สเตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท